มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดสูตรบำรุงเฮ็ดอันต้นข้าวให้มันงามเนาะครับ อุปกรณ์เฮาก็จะมีเอ็มร้อยครับนี่ เอ็มร้อย ชูรส กับน้ำนะครับ
ชูรสก็เอามาทางหน้าบ่ได้บ่
ชูรสครับนี่ครับ เอาใหม่ชูรสเนาะ
โอเค
เฮาก็ปริมาณที่ใส่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สองฝา สองฝา ต่อน้ำ 5 ลิตรเนาะ สองฝาต่อน้ำ 5 ลิตร ชูรส
เอาใหม่
ชูรส
เอาใหม่ อย่าเพิ่ง
ซองหนึ่งครับ
สี่ฝาเด้ บ่แม่นสองฝาเด้
สองฝา โอ้ย
แม่นบ่
จะสีดวงนะ <laughs> เดี๋ยวมาเถียงพ่อดาบหน้า นี่ครับ ชูรสฝาหนึ่ง นี่ต่อน้ำ 5 ลิตร ในกรณีนี่เฮาไอ้ถังเฮานี่ครับ นี่ กล้องไอ้เบิ่งทาง หันมาทางนี้นี่ติล่ะ นี่ 20 ลิตร เฮาก็คำนวณกับ มันก็สิถืกคือแปดฝาต่อน้ำ 20 เอ็มร้อย ไอ้ 20 ลิตรเนาะครับเนาะ เฮาก็คำนวณไปเลย ตอนนั้นสองละสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลืออยู่ครึ่งเลยพี่น้อง เฮ็ดไง พ่อดาบกินบ่ <laughs> เอาอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อ
เอาฝาใส่ผงชูรส
โอ้ ยังฝาชูรสเนาะ บาดนี้ชูรสนี่เฮาใส่ไอ้ฝาหนึ่งต่อน้ำ 5 ลิตร แสดงว่าเฮาต้องใส่อยู่สี่ฝา สี่ฝา เอาเติมลงไป เหี่ยใส่ข้างกระซ่างมันพี่น้องเอ้ย ชูรสนี่ดีเบิด
มาเขาก็แซ่บ
เขาก็ใส่ <laughs> ไผมักใส่ ใส่กาแฟก็ใส่พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งครับ เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวซ้ำมาแน่นอน ได้อีกเทื่อหนึ่ง อ้าว นี่ต่อน้ำ 20 ลิตรเด้อพี่น้องเด้อ จำได้บ่ คือเอ็มร้อยนี่แปดฝา แปดฝาตัวนี้ ชูรสนี่สี่ฝา ต่อน้ำ 20 ลิตร เอา คนครับบัดนี้ เอาจากไหนนะ มือบ่ คนเลยแล้วเนาะ คนให้มันเข้ากัน โอ้ย ต้องมีไม้บ่ หาไม้ก่อนพี่น้อง ที่ว่ามือพ่อดาบคือบ่ล้างสิวะ คนไปพี่น้อง ให้มันละลายครับ เอาไปฉีด ฉีดได้เบิดเด้อครับพี่น้องเอ้ย ผลหมากรากไม้ ข้าวน้ำซ้ำปลา ทดสอบเบิ่งครับว่าปีนี้มันสิงามคือเขาว่าอีหลีบ่ บ่ค่อยเชื่อหยังง่ายๆนะครับ เฮาต้องลองเองด้วยตัวเองนะครับ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เฮาลดไอ้ต้นทุนลงมา เพิ่มผลผลิตแล้วล่ะครับ บัดนี้จั่งค่อยไปฉีดพี่น้องเอ้ย ฉีดใส่ไฮ่ใส่นา งามบ่งามจั่งถ้าเบิ่งพ่อดาบเด้อพี่น้องเอ้ย ค้างเราสิเอ็นกลางอะปีนี้ละ